พระคาถามหาเสน่ห์ ซึ่งเป็นคาถาพุทธคุณของพระพุทธเจ้า เวลาที่จะใช้คาถาพุทธคุณบทนี้ แนะนำให้สวดภาวนาพร้อมกับสีผึ้งทาปาก หรือลิปสติก ก่อนที่จะติดต่อพูดคุย เพราะเชื่อกันว่าจะทำให้เกิดความรัก ความใคร่ เป็นมหานิยม คนรัก คนหลง เป็นมหาเสน่ห์ ก่อนอื่นเลย จะต้องตั้งนะโมสามจบ พร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธจับจิต ธัมโมจับใจ สังโฆรักใคร่ พุทโธมามา ธัมโมมามา สังโฆมามา นะเมตตา โมเห็นหน้ารักสนิท พุทธจับจิต ทามิให้กำจัด ยะกวัดจิต ให้เอ่ยชื่อคนรัก รักอย่าละชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สารนังคัจฉามิ สาธุ สาธุ สาธุ